5 เครื่องเทศสมุนไพรบำรุงไตนะคะสำหรับไตระยะ 3B 4 5 หรือ 1 2 3A ก็ได้ค่ะ ที่อยากจะเพิ่มชูรสอาหารนะคะ โดยเฉพาะไตระยะท้ายๆเนี่ยเขาจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เบื่ออาหาร เพราะว่าของเสียนี่คั่งอยู่ในร่างกายของเขาขับออกได้ไม่ค่อยดีเนาะต้องใช้พวกเครื่องเทศสมุนไพรเหล่านี้เพื่อช่วยชูรสนะคะ อันแรกนะคะคือหัวข่าค่ะ หัวข่านะทำกับข้าวได้ตั้งหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้หัวข่าเนี่ยล้างให้สะอาดทั้งข่าอ่อนแล้วก็ข่าแก่เลยนะคะ ประมาณสัก1ช้อนชาได้เลยนะคะ2ค่ะตะไคร้ค่ะหั่นฝอยๆค่ะล้างให้สะอาดหั่นฝอยๆจะใช้ไปผัดต่างๆก็ได้ หรือว่าเราจะไปใส่ในต้มยำนะคะ หรือเราจะไปเอาตะไคร้เนี่ยไปต้มนะคะ แล้วก็ทำเป็นน้ำสมุนไพรพอจะดื่มแก้กระหายก็ได้นะคะสำหรับ ตัวตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ เป็นตัวชูรสอาหารได้อีกอย่างหนึ่งดีเลยนะคะ หั่นใส่ ทอดมันไข่ขาวหรือว่าห่อหมกไข่ขาวที่เราทำทานเองนะคะ หรือว่าใส่ต้มยำต่างๆ ใส่ผัดเผ็ดต่างๆ ก็รสชาติอร่อยดีนะคะสำหรับใบมะกรูดนะคะ กระเทียมค่ะนะคะลดไขมันในเลือดก็ได้ เพิ่มความอร่อยนะคะ เพิ่มชูรสอาหารเพิ่มกลิ่นได้อย่างดีเลย จะทำมาเป็นกระเทียมเจียว หรือว่ากระเทียมที่มากระเทียมสดก็ได้ หรือไปผัดใส่กับข้าวก็ได้สักประมาณ 2-3 กลีบนะคะ หอมแดงค่ะ หอมแดงก็จะเป็นตัวที่ช่วยชูรสอาหารได้อย่างดีเหมือนกันนะคะ ใช้อาหารให้มีรสชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นแก้หวัดได้ด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่ควรจะเกิน 1-2 หัวนะคะ อันนี้เพียงแค่ 5 อย่างจริงมีอีกมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ อย่างพวก กระชายก็ได้นะคะ กระชายโหระพากะเพราต่างๆ เหล่านี้ก็นำมาช่วยชูรสอาหารได้นะคะ เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เป็นหมอรักษาตัวเองใช้บ้านเป็นโรงพยาบาลอาหารก็เป็นยานะคะลาทุกคนไปก่อนนะ แต่ต้องไม่ลืมนะ กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ ทุกคน